อะไรครับ
มีเหตุอหย่าง
ผมจะไปดำน้ำครับ
เออไปดำน้ำกับปีไฟเป็นอย่างคือตอกไฟใส่จังสัน
เอาตบไฟอย่างใส่ครับ
ฮะมันมีเหตุอหย่าง
ผมจะไปดำน้ำมันเชียงเพี้ยนครับ
เออไปดำน้ำมีเหตุอหย่าง
เอาไปจมน้ำครับ
เออคนจมน้ำ
แน่นครับ
เออประเดี๋ยวไฟมันเหลี่ยมตาทั้งหลังอ่ะนะ
เอาเปิดไฟบ่ได้เห็นขี้น้ำก้นได้เลยครับ
เออ มันมีมารยาทตัวนี้
เอา
ขับรถน่ะ โอ้โมเมนต์นี้ไฟแมงเรียนไฟอย่างดีอย่างเดียว
ผู้ใดเจ้าขี้น้ำก้นไป มาแล้วเขาก็บอกเออแล้วเขาก็บีบแตร
ครับ
ลากยาวเลยแล้วก็ไปสต็อกไฟใส่ผม
อะฮะ
ผมก็เอะใจว่า ไม่รู้ว่าใส่ผมหรือใส่ใครก็ไม่รู้
อะฮะ
ผมก็เลยขับต่อไปอีก แกก็ทำอีกลากที่นี้ลากยาวเลย
อืม
ผมก็เลยเปิดไฟเลี้ยว ผมผมนึกว่าเอ้าเขาตามแจ้งเหตุหรืออะไรผมก็ไม่รู้
อา ครับ
พอดีลงลงลงมาแกแก
พอเปิด
ผมจอดแกก็ขับแซงมานิดหน่อยแกก็เข้าด้านหน้าแล้วแกก็
อะฮะ ครับ
มากระจกด้านนั้น
อืม มา
ก็ตามคลิปเลยครับ
พูดว่าไงบ้างนะ?
ก็บอกว่ามันเปิดทำไม
อา
จะเปิดทำไมเปิดไม่ อะไรนะเปิดแล้วก็ ไปดำน้ำจะเปิดทำไม <laughs> ครับ
เออ มีเหตุจริง ๆ หรือเปล่า อะไรงี้ไหม? เออ
<laughs> ก็มันมีเหตุจริงๆครับ
เราเราได้บอกเขาไหมว่า เป็นเหตุจริง
มีบอกครับก็ตามตามตามในคลิปเลยครับก็แค่แค่นั้นแต่
ๆ อืม
ผมก็ไม่อยากจะไปเถียงอะไรกับแกเท่าไหร่เพราะว่า
เออครับ ตอนนั้นเรา กำลังจะไปออกเหตุอะไร?
<laughs> รับแจ้งว่ามีคนสงสัยว่ามีคนจมน้ำเพราะว่าเจอพวกรองเท้า
ครับ
อะไร อยู่ที่บ้านเชียงพินครับตำบลเชียงพินวันนั้นเพราะว่ามันเป็นเมื่อวานเป็นวันคู่เป็นวันของกู้ภัยส่งเสริมธรรม
ครับ อือฮึ ครับ
พวกผมเป็นจุดจุดจุดนอกแต่เวลาวันคู่ก็เข้าไปช่วยพี่ๆ
ครับ
ด้านในได้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ รับแจ้ง พอไปถึงมีเหตุจริง ๆ นะ
ที่มีเหตุจริงๆครับมีเหตุจริงๆก็ลง
ครับ
ค้นหาประมาณ ยี่สิบถึงประมาณครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
ก็เจอครับเป็นเป็นผู้เพศชาย อายุประมาณมากกว่าสามสิบปีครับ
ครับ
จมน้ำบอกว่าไปหาหอย
รู้สึกยังไงที่คนแบบว่ามาเปิดไฟแล้วแยงตา แบบอยากบอกอะไรกับเขาไหมครับ?
ก็ ยังไงล่ะครับถ้าไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่เปิดนะครับ
อืม
ที่จริงรถผมมันก็เป็นรถคนอุปกรณ์อยู่แล้ว <laughs> พวกส่วนมากก็เป็นอุปกรณ์ส่องสว่างแล้วก็มีดำน้ำด้วยนะครับ
ครับ อือ คนที่มาต่อว่าเราไหม?
ก็ ไม่ครับแกก็คงจะ มีอะไรหงุดหงิดมาอยู่แล้วก็ก็ไม่รู้ครับ
อืม
<laughs> ก็
เราไม่ได้โกรธ ไม่ได้เคืองอะไร
ครับผมผมคิดว่า
ครับ
ผมก็ถ่ายคลิปเพราะว่า เผื่อมันมีอะไรเกินกว่านั้นแต่แกแกก็
ครับ
แกก็ไม่ได้พูดไปมากกว่านั้นครับก็พูดแค่ เห็นแค่ในคลิปนั่นแหละครับ
ครับ
พูดแค่นั้นก็ก็เลย ออกเหตุเสร็จมาถึงบ้านก็เลยเอาเอาลงก่อนนะ <laughs> ไม่นึกว่าจะอะไรขนาดนี้ครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ